สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำอาชีพ Force Shielder ให้กับผู้เล่นใหม่ที่กำลังศึกษาข้อมูลเพื่อเตรียมตัวกับการมาของ Cabal Mobile นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Force Shielder เป็นอาชีพสาย Force อาชีพเดียวเลยนะครับที่เกิดเมือง Bloody Ice และยังเป็นเมืองเกิดเมืองเดียวกับอาชีพ Warrior Gladiator และแน่นอนครับที่นี่เป็นตลาดกลางและเป็นศูนย์รวมของผู้เล่นด้วยครับ Force Shield ทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันเพื่อนร่วมทีมได้ดี เป็นทั้งแนวหน้าในสงครามและการลง dungeon ครับ เนื่องจากมี buff ที่คอยสนับสนุนในด้านของพลังป้องกันซะส่วนใหญ่ เป็นอาชีพที่ถูกเรียกว่าแท้งเนื่องจากมีจุดเด่นในเรื่องของพลังป้องกันที่สูงครับ อาชีพนี้จะถือดาบหนึ่งเล่ม อีกข้างจะใส่อุปกรณ์เวท ซึ่งแปลงพลังให้เป็นเกราะป้องกันอย่าง Archer Shield หรือว่าโล่นั่นเอง อาชีพนี้แน่นอนว่ามีพลังป้องกันที่สูง แต่ก็ถูกแลกมาด้วยพลังโจมตีที่เบากว่าอาชีพอื่นๆครับ หากกังวลว่าจะตีเบาเกินไปหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ Force Shield มี passive ที่บวกค่า crit rate และค่า crit damage อยู่เยอะพอสมควร แถมใน skill ขั้นหลังๆของอาชีพนี้จะบวกค่า crit damage สูงอีกด้วยครับ หากมี item ที่เพิ่มในเรื่องของค่า crit rate และค่า crit damage มากพอ จะทำให้ลบข้อด้อยไปเลยก็ว่าได้ครับ ในส่วนของ skill นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ชม skill กันแบบเพลินๆ เนื่องจาก skill ขั้นแรกๆ จะยังไม่มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจมากนัก แต่ถ้าหากว่ามี skill ไหนที่มีความสามารถแฝง หรือเหมาะที่จะนำไปใช้ ผมจะขอนำเสนอและพูดให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ ช่วงต่อไปนี้ผมจะยกตัวอย่าง skill ในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ เนื่องจากการออกท่าของ skill Cabal Mobile และของ พี ซี ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยครับ โอเคครับ เราไปดู skill กันเลย Shield Charge เมื่อใช้สกิลนี้จะบวกค่า Accuracy หรือความแม่นยำเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งพัน หน่วย หากโดนศัตรูมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ Suppression เมื่อติดสถานะนี้ศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย และยังทำให้ศัตรูติดสถานะ Resist Crit Rate หรือลดค่าต้านทาน Crit Rate จำนวน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้มีผล ห้า วินาที มี cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือ สาม นาทีนั่นเอง Shield Splinter สกิลนี้เมื่อติดคริ damage จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และทำให้ศัตรูติดสถานะ เอช พี Down หรือเลือดลดลงเรื่อยๆเป็นจำนวน หกสิบเจ็ด ต่อเนื่อง แปด วินาที Shield Grenade สกิลนี้เมื่อติดคริ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ down หรือล้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที Hellcatcher สกิลนี้เมื่อติดคริ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด down หรือล้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และลดพลังโจมตีของศัตรูลงจำนวน สี่สิบ เป็นเวลา แปด วินาที Shield Turn สกิลนี้เมื่อติดคริ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด down หรือล้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และลดพลังโจมตีของศัตรูลงจำนวน สี่สิบ เป็นเวลา แปด วินาที ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของสกิลโจมตี ในส่วนนี้เรามาดู buff กันบ้าง ไปชมกันเลยครับ Heal สกิลนี้เมื่อกดใช้จะฟื้นพลังหรือ เอช พี ทันทีจำนวน สองพันสามร้อย หน่วย cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที Resist Intention เมื่อใช้เพิ่มค่าการต้านทาน การล้ม กระเด็น stun ทำให้เรามีโอกาสไม่ติดสถานะที่กล่าวมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที cooldown หกสิบ วินาที Provocation สกิลนี้มีความสามารถเหมือน Provoke ในเกม Ragnarok ซึ่งจะทำให้ monster หันมาโจมตีคุณแทนที่จะโจมตีเพื่อนของคุณ หรือที่เรียกกันว่าดึงมอนนั่นเอง ระยะเวลาของสกิลนี้ ยี่สิบ วินาที มี cooldown สามสิบ วินาที Field of Provocation สกิลนี้คล้ายๆกับสกิล Provocation แตกต่างกันที่สกิลนี้เป็นสกิลหมู่ ระยะเวลาของสกิลนี้อยู่ที่ สามสิบ วินาที มี cooldown เก้าสิบ วินาที Art of Defense หรือที่เรียกกันว่า buff ถึก เมื่อกดใช้บวกพลังป้องกัน สองพันห้าร้อย หน่วย บวกต้านทานเจาะเกราะ สองร้อย หน่วย บวก Damage Reduce หนึ่งพัน หน่วย เพิ่ม Resist Critical Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Resist Skill Amp หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่สามารถใช้สกิล Dash หรือ Phase Dash ได้ครับ เป็นเวลา สามสิบหก วินาที cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที Reflect Shield เมื่อใช้สกิลนี้หากมีคนโจมตีตัวเราจะสะท้อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage กลับไปหาคนที่โจมตี และยังบวกค่าป้องกันเจาะเกราะ หนึ่งพัน หน่วย บวกค่า Damage Reduce สองร้อย หน่วย สกิลนี้มีผล สิบสอง วินาที cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที Shadow Shield หรือที่เรียกกันว่า buff มิด เมื่อใช้ตัวเราจะสามารถรับ damage จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย หน่วย เมื่อศัตรูโจมตีจะขึ้นอักษรมิด หากเรียกเป็นสถานะจะเรียกว่า Absorb Damage จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย หน่วย แถมยังบวกป้องกันเจาะเกราะอีก ห้าสิบ หน่วย มีผล หกสิบ วินาที cooldown สามร้อย วินาที Mortal Bane หรือว่า buff หน้าแดง สกิลนี้เป็นสกิลเดียวที่บวกพลังโจมตีของอาชีพนี้ครับ เมื่อใช้ Attack บวก สี่ร้อยหกสิบ หน่วย Magic Attack บวก สี่ร้อยหกสิบ หน่วย Attack Rate บวก หกร้อย หน่วย Penetration หรือว่าค่าเจาะเกราะบวก สองร้อยห้าสิบ หน่วย แต่มีข้อเสียคือเกราะของเราจะลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดที่มี และยังสูญเสียค่า Evasion หกร้อย หน่วย สูญเสียค่า Defense Rate หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วิ cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสรุปข้อดีและข้อเสียของอาชีพนี้กันแล้วนะครับ ผมจะสรุปง่ายๆ สั้นๆ อย่างละ สาม ข้อนะครับ ข้อดี หนึ่ง อึด ถึก มีพลังป้องกันที่สูง สามารถชนได้กับทุกบอสแบบชิวๆ สอง มีค่า Critical Rate และค่า Critical Damage เริ่มต้นสูงกว่าอาชีพอื่นๆ สาม พี วี พี แทบจะชนะทุกอาชีพ เป็นตัวชนในสงคราม ยืนวัดได้หมดกับทุกอาชีพครับ ข้อเสีย สกิลไล่ช้าก็ชิลสมชื่อเลยแหละครับ ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ในการกด combo สอง ค่า Attack ต้นน้อยมาก ทำให้ต้องมีของพอสมควรถึงจะหักล้างในข้อนี้ได้ สาม ลงดันจบช้าหากโซโล่ เพราะว่าไม่มี damage เสียเวลาไปเกือบหมด หรือบางคนอาจจะหมดก่อนเวลาที่จะจบดันซะอีกครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำอาชีพ Force Shielder แบบเบื้องต้นให้กับผู้เล่นใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อด้วยนะครับ ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราในคลิปนี้ พูโตกราฟิก ภาพสวยๆ โลโก้เท่ๆ ไว้โปรโมทเพจหรือร้านขายของต่างๆ มัสคอต ป้ายเกม โลโก้ ภาพปก และอื่นๆอีกมากมายตามที่คุณจะสั่ง เริ่มต้นง่ายๆที่ สองร้อยห้าสิบบาท สามารถติดต่อผู้สนับสนุนของเราได้ที่ พูโตกราฟิก ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณและสวัสดีครับ